ก่อนเลยก่อนเลย นี่แกโอ้โหโคตรเย็นเลยว่ะ
ลมแรงอ่ะ ลมมันก็แรง
ขวาขวา
ไม่ใช่จะเอากล้อง หากล้องไม่เจอ
อันนี้นะคะเรากำลังอยู่หลังกระบะค่ะ
เดี๋ยวทางจะลอย
พวกเราทุกคนจะไปไหนกันคะ
ถ่ายวิดีโอ ลงเฟซชั่วโมง
เราจะไป
จะไป
ยอดภูสอยดาว
จะไปจะสเก็ตดาว ดาวล้านจะไปทรมานตัวเอง
ครับนะคะสตาฟอยู่หลัง
สตาฟสุดหล่อค่ะ
คุยพูดมากๆก็ได้
อย่าปิดบังไอ้นี่
ตอนนี้ทุกคนมาอยู่ที่น้ำตกภูสอยดาวแล้วค่ะ
คุณเล็กปิดป้ายน้ำมาไกลแล้วนี่ก็
ร่วมทริปวันนี้นะคะก็จะมีน้ำมีครูเล้งนะคะมี พี่วันมีพี่ทิพย์ มี พี่เล็กนะคะ <laughs> แล้วก็
เราอยากเดินไปให้ถึง
มี
6.5 ของเราเรากลัวแดดร้อน
พี่มวย
เราไม่ไหว
เย่
วัน
มีพี่พันนี
วันนี้
นี่
ตรงไหน ตรงนี้แล้วลูกนะ
ถ่ายรูปเล้งใหญ่ไปเปล่า
เอาได้แล้ว 6.5 นะลูกนะ
ครูเล้ง
ไม่
พี่คนใส่เสื้อเลือดหมูชื่ออะไรนะ
ไอเล็ก ไอเล็กพี่เล็ก
อ้าวเหรอ
นี่ไอเล็กนี่พี่เล็ก
ไอ้เล็ก
ไอ้นะไอที่เรา น้ำเธอเอามันนู้นดีกว่ามั้งอันนี้มันไม่ใช่ไม้ไผ่อ่ะมันจะหัก
มันเบาดีพี่
ไม่
มันเบา
เขาผ่านการใช้งานมาแล้วเขาผ่านการใช้งานมาแล้ว
มาเส้นทางเดินขึ้นสู่ลานสน.ภูสอยดาว 6.5 กิโล คนเดินขึ้นแล้วนะคะ
ไม้ใครไม่ดีมีอันนี้ดีอันนึงนี่ ไม้ใครไม่ดีบ้าง
งานจะ สูงขึ้นเรื่อยๆ ชันขึ้นเรื่อยๆนะคะ 6.5 กิโล Come on come on baby ไป อยากจะบอกว่ามดดำเยอะมากค่ะ ชันมากนะคะ เดินดีๆนะคะ บอกตัวเองค่ะ มดดำมาคอยจะขึ้นเสื้อขึ้นคอขึ้นหลังขึ้นไหล่ โอ้ย ไปเท้าตามราวบันไดไม่ได้นะมดเยอะมากค่ะ แล้วมันก็คอยจะกัด คอยจะกัด เวลาจะขึ้นต้องเอาไม้เท้ามาอันหนึ่งด้วยนะ เอาไว้ค้ำ ยัน เวลาจะลงอย่างเงี้ย ค้ำยัน โอ้ย เพื่อน เพื่อนเข้าไปนู่นแล้ว เราจะต้องปีนขึ้นไปตรงนี้นะคะมีน้ำตกค่ะ ไหลจึกจักอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่มีสูงนิดนึงค่ะ ทุกคนก็เริ่มข้ามสะพานไปกันแล้วนะคะ นางแบบก็โพสกันไปค่ะ คนมาที่หลังก็วิ่งให้ทันนะคะ บันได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  มีคนมาสร้างทางไว้ให้เราเดินด้วย เยี่ยมมาก ตรงนี้จะเป็น น้ำเจาะแจ๊ะนะจ๊ะ ไปข้ามสะพานกัน เป็นด่านข้ามสะพานนะคะ เดี๋ยวตั้งใจข้ามก่อน เดี๋ยวค่อยคุย โอ้ยน้ำตก น้ำตกตรงสะพาน ทุกคนข้ามไปแล้ว โอ้ย สะดุด ตั้งใจก่อนเดี๋ยวกล้องตก เดี๋ยวกล้องตก ถึงแล้วค่ะ ชุบ ไปที่เหล่งนึ่งลงไปนะคะทุกคนก็เริ่มข้ามสะพานไปกันแล้วนะคะ1 2 3
เดินแล้วก็เดินไป
โอเค
เดินเดินไปเลย
นาง
นะ
แบบก็โพ
เดินแล้วก็เดิน
น้ำหยุดถ่ายมั้งยังเนี่ย
สกันไปค่ะเดินแล้ว
ไป
ถ่ายมาตลอดทางเลยเหรอ
ก็เหล่งนึ่งลงไปนะคะ
เดินแล้วก็เดินให้เดินไปเลย
คนมาที่หลังก็วิ่งให้ทันนะคะ1 2 3โอเค
สาวงาม
บันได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 
เดินแบบ
มีคนมาสร้างทางไว้ให้เราเดินด้วย
ไปที่เหล่งนึ่งทีละคนนะคะ
โอ้ยกูเล็กเอาไปก่อนเอาแล้วว่าจะเดินเลย
1 2 3
1 2
ก็เดินแบบไป
ดู
มาน้ำถ่ายให้เหล่งนึ่งลงไปนะคะ
ไป
ใช่
เหล่งนึ่งลง